เก่งเต็มที่
ณโอกาสนี้ตัวอาตมา มีนางสมจา สมมุติสงฆ์เลยยก พระธรรมขึ้นมาดำรงณแทนเอกองค์ณพระศาสดา กล่าวเพียงย่อ เป็นพอสังเกตตามที่ ได้เสพและได้ศึกษา ประคับ ประคองฉลองศรัทธาแด่โยมที่มานะทุกทุกคน การเทศนี้ มีอยู่สองอย่างนะโยม จงตั้งปฏิ ปทานที่เรียกธรรมะ ปมาณิกาการเทศนาไม่ใช่ทำนองที่เรียกโทสะ ปมาณิกาการเทศนานะต้องใช้เสียงร้องนะอย่างไหน ก็ตามพระธรรมทั้งสองจะร้องไม่ร้องได้ผลเท่ากันอาศัยเทวา ศรัทธาเป็นใหญ่คือหนึ่งฐานใจ ของโยมให้มันอย่าปล่อยให้ใจ นาเที่ยวฟุ้งซ่านกุศลฟังธรรมนี่ก็จะเกิดผลดี มโนบุพพังขมา
มโน ปัง
แล้วเราต้องมีข้อแม้ด้วย
มาใจเป็นหัวหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาละมโนปัง
ม มโนบุพพังขมาธรรมาใจเป็นหัวหน้า กันฟังคำนี้นะใจจดจ่อติด
ครั้งนั้น
นะใจจดจ่อนี้ติดต่อพระวาลี ฟังธรรมด้วยดีนะโยมจะเกิดปัญญา